จิระชลิตาพันธ์ค่ะ เกิดวันเสาร์ที่ 7 มีนา 2524ปีระกา
ไปถามข้างล่างก็ได้นะครับ
ที่อยู่ 12/4 หมู่
เชิญเลยครับ
3 แถวสุขสวัสดิ์ 14/7 ถนนสุขสวัสดิ์
ขอแล้วยื่นใกล้ๆเลย
แขวงจอมทอง กรุงเทพ ถามเรื่องการงานค่ะพระอาจารย์ทำอะไรก็ไม่มั่นคง ปีระกา
ไม่มี ผีมา อย่าน้อยใจล่ะ คน นี้ คือ ไม่มีใครมาเลย จึง ปล่อยครับ จึง ไว้ อ๋อมีใครมาตามตอนคิด
อ๋อจึงบ๊วย
ผีไม่มาอย่าน้อยใจนะคะ
สุดท้าย
เลยได้คิวสุดท้าย
ถามเรื่อง
ถาม
ดวงชะตานี่แหละค่ะพระอาจารย์ทำอะไรก็ไม่มั่นคงโดนหลอกปีระกาค่ะ
ปี
แล้วก็
แก้ชงแล้วหรือ
แก้แล้วครับ
แก้ที่ไหน
ที่ศาลไต่เสียที่นครชัยศรี
แก้ช่วงไหนครับ
ช่วงไหนคะ
ทำวันไหน
สิงหาคมครับ
ปีนี้นะครับ
ปี
ถาม
เรื่องการงานไม่มั่นคงค่ะโดนหลอกหลายครั้งแล้ว ไม่ตอนนี้ไม่มีงานทำขอคงชี้แนะค่ะแล้วก็ ผีที่ไม่มาแล้ว แล้วก็ฮวงซุยต้องแก้ไขไหมค่ะแล้วก็น้องชายนาย อภิชาค่ะ ต้องประกอบอาชีพอะไรที่ตอนนี้อยู่ดีกินค่ะเกิดปีจอแล้วก็ คุณแม่ค่ะนางอันทองสะอาดราศีอะไรต้องให้ระวังค่ะ แม่เกิดปีเถาะ
มือ นั่ง สวดมนต์ บ่อยไหม
ทุกวันครับ
บทอะไร
ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
ไป นิพพาน นะ ครับ อย่าอยู่ บน โลกเลย บาง บท ทำให้ ไม่ เหมาะ
อืม
อืมน่าจะไม่ชัวร์
ทำให้ นิพพาน
อืม
ถามว่าดี ไหม ดี
ครับ
แต่ เรา เป็น
ฆราวาส
ครับ
สวดได้ พอ งาม
ครับ
วันพระ
อืม
ก็สวด แล้ว สวดอะไรอีก
ชินบัญชรครับเพราะว่าองค์แม่ลิ้มกอเหนียวมาบอกให้สวดชินบัญชรครับ
แล้วอะไรต่อ
แล้วก็หลักๆสวดนี้เพราะว่าธรรมจักรเนี่ยจะตั้งสัจจะไว้สวดทุกวันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ นี่ต้องคอย
ก็ เลย
<laughs>
ทำให้ เป็น ส
สมณะ
มณะ
อืมครับ
ตกงาน
โอ้โห
เหมาะกับการไปบวช
ไป บวช
มุ่งไปทางนี้ โอ้ทีนี้ต้องมีแม่ที่ต้องดูแลครับไม่ต้องทำงานอยู่
สวด แล้ว เข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจ
เอา ไป บวช จะ รอ ที่ ประตูนะ
<laughs>
ฮะ เปลี่ยน
ครับ
สวด
ครับ
พองาม
ครับ
ไม่ใช่ ไม่ดี
ครับ
แต่มัน ไม่ถูก การ
ครับ
เหมือน ทุก คน ร้อง เพลง อยู่ เอง สวดมนต์
ครับ
ดังดัง
ครับ
คน เดิน คนเดียว แปลกไหม ล่ะ
ใช่ครับใช่
อย่าทำ
ครับ
สวดพองาม เหมือน เห็น ลำแสง ตั้งแต่เข้ามา แล้ว
ครับ
ว่า ได้ บารมี จาก มนต์ พิเศษ เลย ถาม ดู
อ๋อ
สวด พวก สรรเสริญ
ครับ
คุณ
ครับ
พระ ยูไร
ครับ
นะ
ครับได้ครับ
ต่อ
แล้วก็เรื่องแม่กับน้องชายค่ะ
ไม่ เห็นนะ ธรรมดาเรื่อยๆครับไม่มีอะไร
ทีนี้น้อง
มาหล่อพระไหม
ตีรถจากเชียงใหม่มาน่าจะไม่ทัน
ชวน นะ
ครับผม
ถ้ามาก็มา
ครับ
ไม่ หล่อ บ่อยบ่อย
ครับ
ถาม
หมด จะสร้างพระกริ่งอะครับ
พระไพศาลครับผมไพศาล
พระกริ่ง พระไภษัช พระไภษัชทีนี้ทำจีนก็ทำแล้วทำทิเบตก็ทำแล้วต่อไปจะทำอินเดียถูกไหมครับพระอาจารย์
ทำ ไม ใหญ่ ทำไปใหญ่
จะทำไปที่ไหนคะทำไว้ที่ไหน
ทำเพื่ออะไร
จะทำเพื่ออะไร
จริง
ไม่จะทำไปทำไมครับทำอะไรพระกิ่ง
คือมันมีมวลสารที่มันเหลืออยู่ทีนี้เนี่ยไม่อยากจะเก็บไว้ที่บ้าน แล้วก็ทีนี้ก็คือว่าจะทำถวาย จริงๆคือมันเป็นแผนในอนาคตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำถวายให้วัดนะครับ
ถวายวัด อาราม สาธุ
ครับ
ทำได้ หมด
ครับผม
รูป ยูไร
ครับ
ได้หมด
ครับ
เอามา แบ่ง หล่อ ไต่องกง ด้วยสิ
อ๋อมีครับมีเดี๋ยวส่งไปรษณีย์มา
ครับ
ครับ
สาธุครับมาเอง
ไปอีก มาเดี๋ยวนี้อยากให้มา
มาร่วมบุญด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวตีรถจากเชียงใหม่ไม่รู้มาจะมายังไงงง
พยายามลองหาวิธีหาวิธี
ไหนเราไม่ดี
ฮะ
หาวิธีเนาะ
มันหยุดหลายวันครับมันเป็นวันหยุด
ลอยมา ลองดู
ลองดู นั่งเครื่องบินมาพี่ใช่นั่งเครื่องบินมา
เดี๋ยวปลาจะอะไร
โอ้ย
เชียงใหม่กรุงเทพกรุงเทพเลย
ใช่
มืออ่ะ
ไม่ ลงอุดร
ลอยมา
ต่อถามต่อ นะ
อาจารย์
สติ มั่น เกิด ปัญญา นะ
ครับ
ปัญญา เกิด จาก ความรู้ รู้ ใน สิ่ง ถูกต้อง ควร
ครับ
ทำ
ครับ
มัก เป็นการ เดิน ทาง ทั้ง8วิถี
ครับ
นำ สู่การ ดับ ทุกข์ ทุกข์ เกิดจาก ตน ดับ ได้ ด้วย ตน พระพุทธเจ้า แค่ นำทาง บอก ทาง แต่เรา ต้อง ทำ เอง เดิน เองนะ
ครับ
ตำรา บอก ตำรา เล่า แต่ ถ้า ไม่ทำ ก็ แค่ ตำรา เจริญพร
สาธุ
พี่ถวาย
อ๋อนี่ถวายครับ
โอะหน่อยครับโอะ
อ๋อ
ถวายครับ
ปิด
จะแจกหรือว่ายังไงก็ได้
ไม่ถวายให้ ถวายให้เทวาครับ
อ๋อไปเขียน
ที่เขาถวาย ให้เราใช้กัน แล้วก็อันนี้ของส่วนตัวเนาะ เจอมงคลแน่นอน
อันนี้บูชาเองครับ
โอ้ บักติ อืม โอมพระอะไรเหรอ อ๋อมีแต่ถามเรื่อง
องค์เนี้ยที่ทำอะครับ อันนี้ได้จากนิมิตกึ่งเอกภพ แต่ด้านในอุด เป็นว่านจากดิน ไพลดำไปขุดจากดินมา ถวายไว้ที่นี่สามองค์
สาธุครับพี่
เหยะซิวหกเจ้า องค์ใหญ่นะเนี่ย
ไว้ ขึ้น เจดีย์นะ
อืม
ข้างบนนี่เลยนะคะ
ไม่เช่า
แค่สามองค์
สามองค์ให้ขึ้นเจดีย์
ไว้อยู่
พระอาจารย์ค่ะมีคนหนึ่งที่พระอาจารย์แชร์อีให้เขียนฝาก
ที่ เจอีนัดไว้ครับ
ชื่อไว้ ว่าท่านไม่สามารถ วันนั้นก็เยอะเหมือนกันค่ะ
แล้วข้า สามารถหรือ
น่าจะได้ค่ะ
โอ้โห
อยู่ค่ะแค่นี้นะ
รับหน้าที่แทน
เรื่องอะไร
พี่ปิดก่อนเดี๋ยว
ติดเหรอ
ฝากปิดก่อนจะเล่าให้พระอาจารย์ฟัง